สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่รังสิตปทุม 21 นะครับซัน ก็จะมาเดินเล่นตรงนี้นะครับหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นแบบตลาดน่าจะเป็นตลาด 200 ปีป่ะเนี่ยเดี๋ยวเราเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเดินดูของกินกันว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับสามารถเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้าสายสีแดงได้หรือว่าเราจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆไปได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในเพราะว่าด้านในเหมือนจะมีของขายอยู่แล้วค่อยเดินออกมา เนี่ย รังสิตปทุม 21 นี่อันนี้คือมีแบบรถ ไป อันนี้คือไปรถไฟฟ้าสายสีแดงนั่นวิ่งอยู่นั่น นี่มาเดินดูด้านนี้ ของกิน อันนี้เป็นขนมหวานนะทุกคนนะกินเชล ขนมหวานเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในดีกว่าไปหาของกิน ไปเดินดู อันนี้เป็น feel แบบตลาดนี้เหรอ ด้านข้าง มีร้านข้าว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงนะฮะ6 โมงเย็นนะครับ นี่ของกินขนมนมเนยเยอะแยะมากมายหลายสิ่ง ข้าว อุ้ยมีลูกพลับด้วย มีพลับด้วย ผลไม้มันเป็นผลไม้เขาก็จะมีแบบของขายเล็กๆน้อยๆมีมะพร้าวอ่ะทุกคน อยากได้มะพร้าวเหมือนกันเนาะ นี่กล้วยสมมติจะเป็นผลไม้เนาะ หมดแล้วด้านในก็เป็นผลไม้ อันนี้คือพามาเดินเล่นๆเฉยๆ นี่เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ เนี่ยฟ้ากำลังสวยเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้น เราก็จะข้ามไปเพื่อที่จะไปเดินตลาดเห็นนะ มีตลาดแบบเยอะแยะปะ เดี๋ยวเดินเข้าไป ต้องเดินข้ามแล้วคือสะพานลอยก็ สูงเชียว นี่คือแบบพามาเดินเล่นๆขำๆเผื่อว่า ใครแบบว่ามาฝั่งนี้แล้วโอ้จะมาลองเดินเล่นนะ โอ้โหสะพานลอย <laughs> สูงเชียว ปับปับไป รังสิตรังสิต ฟ้าสวยอะคือฝนตกไปแล้วนะครับล็อตใหญ่เลย เมื่อตอนแบบ บ่ายๆเมื่อตอนแบบ4 โมงบ่าย 3 4 โมงเนี่ย ให้ดู บรรยากาศถนน นี่ นู่นเห็นไกลๆหนึ่งห้างสเปลห้างฟิวเจอร์ นี่ฝั่งทางนี้เป็น ทางไป ปทุมนะครับปทุมธานีจริงๆอ่ะนั่งรถเมล์ไปเล่นปทุมในเมืองได้นะแต่ว่าต้องมากลางวันนะ อันนี้คือ BTS แยกคปอรังสิต สาย39อันนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเข้าแค่ตลาดรังสิตนะ แต่สวยเนาะบรรยากาศ เห็นนะ ใช่ เดี๋ยวเดินข้ามสะพานลอยตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เราจะเดิน ไปเดินดูตลาดของกิน เผื่อจะได้อะไรกลับบ้านเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าเรานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่ะจากรังสิตซันก็จะไปลงที่กรุงเทพอภิวัตรใช่ไหมแล้วก็จะต่อใต้ดิน จากใต้ดินบางซื่อแล้วก็ไปบ้านนะครับมันก็จะไม่ได้แบบลำบากเนาะ สามารถนั่งรถไฟฟ้ายาวๆยิงยาวได้เลย นี่โอ้เสียงนก เสียงนกดังมาก เหมือนที่นี่เขาคือน่าจะเป็นตลาด200ปีเนาะ รังสิต เนี่ยลงตรงนี้ได้เลย วิด้านข้างเขาก็มีของกินอยู่นะ นี่ ด้านข้าง ไปแล้วก็ไปทางนี้เลย ไปหาข้าวกิน นี่มีข้าวหน้าไก่ ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูนนะครับเดี๋ยวต้มยำหุย อ๋อด้านนู้นมี น้ำผลไม้ปั่นนะครับ ด้านนู้นมีน้ำผลไม้ปั่นแล้วก็ชัยสี่ ตอนนี้มีผัดไทยหอยทอดมีซุปเปอร์ตีนไก่ผัดไทยหอยทอดขนมจีนซาลาเปานะฮะ ส้ม 200 ปีข้าวต้มกุ้ยนี่ น่าสนใจ แต่ว่ามันก็ยาวไปถึงนู้นเลยนะ นี่มีตรงนี้มีกระเพาะปลา กระเพาะปลา ข้าวมันไก่ โอ้ ของกินเยอะอยู่นะ อันนี้เป็นแบบอาหารตามสั่ง แต่ว่าเราก็น่ากินอาหารตามสั่งก็น่ากินเนาะ เนี่ยกะเพราทะเลก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ข้าวมันไก่ไก่ทอดผมมากินข้าวกินกะเพราทะเลอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะ ยำนะฮะ ยำอันนี้อะไรอ่ะข้าวต้มกุ้ยอาหารตามสั่ง ต้มกุ้ยอาหารตามสั่ง แล้วก็มีขนมจีนนะครับ ราดหน้าเอ็มพายซุกี้ ไปลองดูนะ โอ้ด้านนู้นเฮ้ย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 มะพร้าว ด้านนู้นเหมือนมีมะพร้าวเขาจะมีมะพร้าวถอดเสื้อไหม <laughs> เขาจะมีมะพร้าวอันนั้นไหม มีไอศครีมด้วยเนี่ยมหาชัยไอศครีม เดี๋ยวดูฝั่งนี้กัน ดูฝั่งนี้ให้สุดก่อนเพราะว่ารู้สึกฝั่งนี้จะมีไม่กี่ร้านแล้ว ก๋วยจับน้ำข้นนะครับ ด้านนี้เป็นยำปูม้านี่ใครแบบคนไทยต้องกินยำนะ ยำปูม้าลาบเป็ดส้มตำยำมาม่ากุ้งสดสารพัดยำนะครับจะอยู่ที่นี่ โอ้ยน้ำลายไหลนะ <laughs> ตะปันลาบอร่อย200 ปีนะฮะ หมดแล้วหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปตรงนู้นนะคือก็น่าจะเดินไปรถไฟฟ้าแหละทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ไกลลูกชิ้นปิ้งผัดไทยกุ้งสดหอยทอดกระทะร้อนนี่เขาขึ้นไปกินด้านบนได้นี่เห็นไหม มีลูกชิ้นปิ้งบักเอ็ม ผัดไทย40 50นี่ข้าวผัดปูอีกข้าวผัดปูตรงนี้ก็น่ากินอยู่นะข้าวผัดปู50 บาท ข้าวผัดปูก็เป็นตะแซบ เป็นตะแซบเป็นตะกินอยู่เด้ อันนี้มีคลุก ก๋วยเตี๋ยว เนี่ยมีมะพร้าว อ๋อเขาเป็นมะพร้าวปั่นนะ มีน้ำมะพร้าวอุ้ยน้ำมะพร้าวคนละยี่ น้ำมะพร้าว กินน้ำมะพร้าวสดนะดีต่อสุขภาพ อันนี้ขนมหวานไอศครีมมหาชัยไอศครีมนะครับ หัวกินไอติมตรงนี้ได้นี่มีขนมด้วย บ้านนั่นเหรอ หมดแล้ว เห็นไหม ร้านอาหารอยู่ตรงนี้แบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับไปทางนู้นด้วย ไม่ใช่เดินไปปุ๊บแล้วตรงนู้นไม่มีอะไรกินนะ หรือเราจะกินข้าวตรงนี้ก่อนทุกคนกินอาหารตามสั่งกินอาหารตามสั่งตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะเพื่อความปัง เผื่อแบบเราไปเดินตรงนู้นแล้วเผื่อมันไม่มีอะไรกินไง เราจะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับมาขนมจีนตึ๊บตึ๊บอาหารตามสั่งข้าวมันไก่แต่ข้าวมันไก่ก็น่ากินนะ เนี่ยเห็นตรงนี้เขามีอาหารตามสั่งอยู่ เนี่ยโต๊ะเนี้ย อ๋อซุปเปอร์ หรือจะกินข้าวมันไก่ คือมันก็หลากหลาย ใจไง หลายใจไงอาหารตามสั่งนี้อาหารตามสั่งตรงนี้ก็ได้นะ เงียบๆดีไม่มีคน นี่ขนมจีนผัดไทยอุ้ยผัดไทย หรือกินผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันนี้คือจุดแรกที่เรามา น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งตรงนี้ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อน ผัดไทยหอยทอด เนี่ยไปกินนี้ไปกินร้านนี้แหละ นี่ กินตรงนี้เลยให้มันจบๆไปกินข้าวกินข้าว ตอนนี้เรามากิน อาหารตามสั่งมันมีข้าวต้มกุ้ยข้าวผัดอะไรแบบอุ้ยของกินเขาเยอะอยู่นะทุกคนเห็นไหม เราสั่งเป็นกะเพราทะเลเมื่อกี้เห็นคนนั้นกินแต่เขากินอีกร้านหนึ่งไง นี่เขาแบบว่า อาหารเยอะมากประเภทผัด ราดข้าวข้าวมันไก่ อะไรเงี้ยนะฮะมีแบบ อ่านจำเดียวประเภทยำประเภททอดเห็นไหม เมนูน้ำอะไรยังมีนะ เราเอาเป็นแบบกระเพราก่อนกระเพราแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินหาของกินอย่างอื่นขนมนมเนยอย่างอื่นกินเนาะ แต่น่ากินมาก ได้มาแล้วนะครับกะเพราทะเลของเราในวันนี้ นี่เลย60 บาท ที่ตลาด200 ปีรังสิตนะครับ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับกระเพราทะเลนะครับ เราก็จะไปอุ๊ย อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ ลูกชิ้น <laughs> นึกว่าเครป เห็นแบบว่าเป็นร้านเหมือนเครปเลยนึกว่าเครป เดินยาวๆไป ของกินเยอะมากเลยอะ ตลาด200 ปี เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ โอ้ ทุเรียนหมอนทองอะไรอย่างเงี้ยนะ เดิน เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นนู่นด้านนู้นก็ยังมีอีก ยาวๆเดินไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบว่าไปถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับแล้วก็ เดินเข้าไปด้านใน ไปรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ ขนมหวานเหรอ ขนมครกนี่มีขนมครกด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นอ๋อ คือมันน่าจะมีแบบเยอะๆแค่ตรงนี้ปะ เนี่ย มีเยอะๆน่าจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวขอดูก่อน ว่าเราจะกินอะไรดี นมครกก็น่ากินนะ นมครก รสก็เยอะ อ๋ออันนี้โดนัท ส่วนมากเป็นกับข้าวหมดเลยอะทุกคนผัดไทยกุ้งสด อ่ะ นครรังสิต ยำปูม้าอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็ได้ขนมมาแล้วนะฮะก็จะเป็น ขนมครกนะครับ เขาทำร้อนๆ ขนมครกขนมครก อร่อย ดูบรรยากาศ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะ อุ้ยแล้วก็หล่นใส่เสื้อ อุ้ย มาอีกหนึ่ง <laughs> เป็นน้ำ มะพร้าวนะครับขวดละ20ขวดเล็กๆเขามีแบบว่าน้ำปั่นนะแต่ว่ามันกินมันจะเยอะไป กินเป็นน้ำอันนี้พอ นี่ดูดิเห็นปะ ของกินเยอะเลย แต่ว่าเรากิน <laughs> เราจะกินได้ไม่เยอะไงมันก็กินแบบเล็กๆน้อยๆนี่ก็ได้แบบ ว้า ไปเดี๋ยวเราเดินต่อเนื่องนู่นเดินยาวไปทางนู้นก็จะมีของกินอีกนะฮะ เห็นปะ อุ้ยมีแต่ขนมหวาน นี่ด้านในเป็นตลาดเดี๋ยวให้ดูซอยนี้หน่อยหนึ่ง ลองเดินเข้าไปดูในซอย เผื่อว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจ โอ้ยครั้งที่แล้วเหมือนเรามาตอนเย็นเย็นเย็นนะเรามาเดินตลาด เหมือนจะมีตลาดแถวนี้นะ ก็มาเดินเล่นเพลินๆเนาะ เนี่ยแต่ก่อนเหมือนมันมีตลาดนู้นปะ ข้างในนู้นปะตลาดอ่ะ อ๋อแต่ว่าถ้าเดินลัดไปทางนี้น่าจะได้ปะ รถไฟฟ้าสายสีแดง เดินประมาณนี้แหละทุกคนให้ดูนิดหน่อย ในซอยเขาก็ยังมีของกินยาวไปถึงนู้นเลยตลาดอยู่นู่นแหละแต่ว่ามันดึกแล้ว เดี๋ยวเดินไปรถไฟฟ้า ไก่ทอด เต้าหู้น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อุ้ยฝั่งด้านนี้คนแบบไม่ค่อยเยอะเท่าด้านนู้น นั่งกินสบายด้วยนะ ร้านยำนะครับ ผัดไทยหอยทอดผัดไทยหอยทอดหลายร้านแล้วนะที่เราเดินผ่านมา ผัดไทยหอยทอดอาหารแบบ อาหารตามสั่งน้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ปั่นนะมีเก้าอี้แบบนั่ง อุ้ยขนมไทย ณัฐพลขนมไทย ว้าว ขนมไทยแบบ จึ้งๆนะวุ้นกะทิใบเตยอุ้ยเนาะ เยอะมาก ขนมไทยแต่ว่ายังไม่ได้กิน ต้มเลือดหมู คืออาจจะยังไม่ได้กินตอนนี้เพราะว่ารู้ไหมว่าที่บ้านเราอ่ะอยู่ในตู้เย็นเราอ่ะ มี เม็ดขนุน1 กิโลนะ เม็ดขนุนที่เป็นขนมไม่ใช่เม็ดขนุนแบบจริงๆนะ วันนี้ข้าวขาหมู อาหารตามสั่งนะฮะ พูดถึงเรื่องเม็ดขนุนนี่คือยังไม่ได้กินเลยนะ ซื้อมายังไงซื้อเม็ดขนุนขนมที่เป็นเม็ดขนุนฝอยทองอะไรเงี้ยแต่เราซื้อเป็นเม็ดขนุนมา1 กิโล อันนี้สเต็ก โอ้ยหมดแล้วทุกคน เนี่ย น่า จะแค่นี้แหละ หมดแล้วเนี่ย ของกินเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเห็นไหมเนี่ยข้างหน้านี่คือสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะ อันนี้ก็มีอีกหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นกับข้าว ต้มเล้ง ฝั่งด้านนี้ก็มี บะหมี่ ถ้าเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีตลาดนะ ว่าเราจะเดินไปดีไหม <laughs> มีตลาดครับ มีตลาดขายของเก่าด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ เขาจะขายของกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนเย็นฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปรถไฟฟ้า จกสามย่าน จริงๆใครมารถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็จะมาตลาด200 ปีรังสิตตรงนี้นะ สามารถเดินมาได้นะครับเนี่ยเดินตอนนี้ซันก็กำลังเดินจากตลาดไป รถไฟฟ้า มันไม่ได้ไกลนะ ไม่ได้ไกลมาก <laughs> ใช้คำว่าไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลมากดีกว่าเนาะ อันนี้มีรถมาสาย39สาย39เข้าตลาด เนี่ยเข้ามาไปทางรังสิต เดี๋ยวผมทิ้ง ขออนุญาตทิ้ง ขวด น้ำมะพร้าวก่อน